เงินสีเงิน สีเงินของพี่โบอันนี้เบอร์อะไรเนี่ย ห้าเก้าโอ้ยลงรถพันหนึ่ง
อ่ะกล้องนะครับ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  โอเคโอเค ตกลง จะจะชนะไหมฮะ
โอ้วันนี้คงไม่ต่ำกว่าสอง
ไอ้ยาไอ้ยาเดี๋ยวต้องถามแต่ละคนเลย นี่พี่มิกชนะไหมฮะ
อ๋อแน่นอนวันนี้ ห้าถาดไปแล้วห้าถาด
เอาเอาชนะหรือเปล่าพี่ ต้องถามต้องบอกหน่อย เอาเอาพี่ชนะหรือเปล่าฮะ
โอ้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดู
เอาเข้มมาเลย
ห้าถาดครับห้าถาด
ห้าถาด พี่หากล้องด้วยดิพี่หากล้องด้วย พี่มอสเขาด้วย นี่ครับ ทำไมพี่เขาหมดสภาพขนาดนี้เนี่ย
ไม่ได้หมดไม่ได้หมด
ไม่ไม่หมดนะครับ
แรงไว้
ทำแรงไว้
พี่เรียกยาดมแล้ว
เออเอาเอา ครับ นี่คู่แข่งครับทีมแชมป์ทั้งนั้นเลยครับ นั่นนั่นนั่น อ้าวรับหน่อยรับหน่อย
ทีละชุดทีละชุด
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ โอเคครับ
เอานะเว้ยเอานะเว้ย
ใครใครใคร โดนโดนไปเยอะไหมครับโดนเยอะโดนเยอะ
โดนนิดหน่อยครับยังรับได้อีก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 ครับ
เอาเอาเอาเจอเราเจอทีมที่สามมาแล้วกันนะ
ได้ครับผม
คุยกับใครครับ
พี่รัฐครับพี่รัฐ
คุยกับพี่รัฐนะครับ
โอเคครับ เอ่อรู้สึกไงพี่ความรู้สึกครึ่งแรกเกมเป็นไง
หนุ่ยหนุ่ยพูดไม่ถึงแล้ว เหนื่อย รู้สึกว่าเหนื่อย
เออ
ฝีมือมีแค่นี้เหรอ
ไม่แล้วแล้ว
เหมือนโดเรมอน
แล้วแล้วพี่พี่ พี่พี่รู้สึกไงที่เตะน้องพี่รู้สึก
เขาก็ภูมิใจครับแต่ก็บอกแล้วว่าเตะจริง จีจ้านะจีจ้า
อันนี้เตะจริงไหมพี่
เตะจริง
พี่หวัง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 ถึงแชมป์ไหมครับ
หวังแค่เตะเขาพอ
หวัง
เออเตะน้องเนี่ย
เล่นเตะนี่โอเคถือว่า
ผมก็ประสบความสำเร็จ
โอเคโอเค
บอลที่อะไรไม่รู้ โอ้ย โอ้ เข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้ว น้องบอกกี่ครับเนี่ย โอเค ไม่รู้อะไรบ้างเดี๋ยวพี่หกสามเขาบอกว่าเขาอยากเจอหกห้ามากเลย เดี๋ยวรีบเพย์ได้ครับพี่ไม่มีปัญหา มือไม่ใจยังเออมือไม่ใจแล้ว
เท้ากูกูจะเล่นแล้วรอง
เอาเลยพี่มือใจอ่อนมือ มือนึงอยู่ไหนพี่ มือเองมือ
กูพันหนึ่งแน่
มือเองสองยี่สิบพี่ นอกรอบเปล่านอกรอบเปล่านอกรอบเหรอเอาแล้วหายไปไหนมาพี่ ครับครับเดี๋ยวผมดูข้างบนเลยนะ
ต้องถ่ายข้างหลังแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ พี่อย่างนี้เลยครับ
ปีนี้ยังไม่ได้
ยังไม่โตพี่ขอบคุณมากเลยครับ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว โอ้โห ยอดจริงๆเลย
นี่ยังไม่ให้
ยังไม่ให้อยู่เลย
เลยเพราะกูทำทำให้แล้ว
โอ้พี่ถ้าพี่ทำให้ผม
สัตว์แล้วใครจะพามึงขึ้นเนี่ย
ต้นดูดูแม่ต้น
Shake off another failing attempt to put it all to bed. I got used to it. You know why I've taken offense to everything you said. And it's a perfect fit. I don't ever seem to learn. Stating my case won't make a dent. And we can twist each other's words till something resembles discontent. 'Cause I'm whatever you say I am, whatever you say I